สวัสดีนะคะพบกับช่อง YOOJINA Channel ค่ะวันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆนะคะไปแต่งหน้าแต่งยังไงไม่ให้ครูจับได้เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนเริ่มเปิดกันแล้วพี่ก็จะหาทริคดีๆในการแต่งหน้ายังไงไม่ให้ครูจับได้จะมีวิธีไหนนั้นไปดูกันได้เลยค่ะไปเลย ใครมีครีมบำรุงนะคะลงครีมบำรุงก่อนได้เลยค่ะส่วนพี่นะคะจะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ นามิอัมเฟรชเชจูวิตามินซี Brightening Gel นะคะใช้บำรุงก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่จะลงเจ้าตัวนี้ค่ะ Mille Brightening Aura Collagen นะคะตัวนี้นะคะจะเป็น primer ค่ะที่ทำให้ผิวฉ่ำวาวมากค่ะ
พี่ชอบมากเลยนะตัวเนี้ยพี่เลยเอามาแนะเอามาแนะนำเนื้อของมันนะจะเป็นแบบนี้ มันจะออกสีขาวๆมุกๆคือแบบวิทาแล้วมันมีออร่าคือแบบอืมแบบนี้เลย เห็นไหม ลองทานี้ค่ะ ถ้าใครอยากให้คอ bright นะคะพี่แนะนำให้ทาคอด้วยค่ะตรงที่มันสะท้อนแสงค่ะ เห็นไหมหน้าดู bright ขึ้น บอกเลยนะคะทุกตัวที่พี่ใช้ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะเกิดจากที่พี่ตัวพี่เองค่ะใช้แล้วพี่ชอบมากๆพี่เลยเอามาแนะนำให้น้องๆค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ครีมพรค่ะตัวนี้จะเป็นครีมพรรุ่น Insta Bright Tone Up Milk Cream นะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอลดรอยจุดด่างดำแล้วก็รูขุมขนดูเล็กลงค่ะ ครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่แบบบางคนอาจจะใช้อยู่แล้วนะ ปะ มันจะปรับให้ผิวเราดูไบรท์ขึ้นเลยทันที แบบเฮ้ยดูขาวธรรมชาตินะขาวไม่วอกนะเอออะไรแบบนี้ เป็นไง หน้าเราก็จะดู bright แบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเลย โดยที่เราไม่ต้องลงรองพื้นเลย เราจะใช้ครีมแบบนี้ที่แบบ เราต้องพยายามสรรหาครีมนะถ้าเกิดการที่เราใช้รองพื้นเนี่ยมันจะโป๊ะแล้วครูก็จะจับได้ค่ะแล้วเราก็จะโดนเรียกเข้าห้องปกครองนะคะ ต่อไปค่ะ สาวๆที่อยากแก้มแดงค่ะ พี่แนะนำให้จะเป็น lip tint นะคะ lip tint พวกนี้นะคะ พี่จะใช้อันนี้ค่ะ Mistine Polka Dot นะคะ Tint Lip and Cheek นะคะตัวนี้ เราก็จะมา warm ที่มือก่อน พยายามหา lip tint สีแดงนะ สีประมาณเนี้ย แบบธรรมชาติ warm ที่มือแล้วก็มา tap ๆบนหน้านะ แตกต่างกันบ้างไหม ข้างนี้จะดูแบบ โอ๊ย อมชมพูนิดนึงที่แบบ แนะนำย้ำนะคะ ให้ warm ที่มือก่อนแล้วค่อย tap ถ้าแตะที่หน้าเลยมันจะแดงค่ะ เพราะว่าเราต้องการลุคใสๆไปโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลงแป้งฝุ่นกันค่ะ เราจะใช้แป้งฝุ่นของ Sasi Acne Sola Solute Powder นะคะ พี่พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ใช้แป้งตัวนี้ค่ะ พี่ใช้แป้งค่ะ เรื่องคิ้วค่ะ เพราะว่าคิ้วเนี่ย ถ้าเขียนไปยังไงครูก็ต้องจับได้ครูจะจับผิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าบางเรียนก็ไว้ผมหน้าม้าได้ บางเรียนก็ไม่ให้ไว้ผมหน้าม้าค่ะ พี่จะแนะนำนะคะ ให้น้องๆแบบกันคิ้วให้เป็นรูปเป็นทรงพอแล้วใช้แปรงนะคะ แปรงที่เราเคยใช้เขียนคิ้วอยู่แล้วอะมาปัดๆให้มันเป็นทรงเฉยๆค่ะ แค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราต้องเป็นแบบลุคแบบใสๆ ไปโรงเรียนไปยังไงไม่ให้ครูจับได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องลิปค่ะ เรื่องลิปนะคะ พี่จะแนะนำให้ใช้เป็นลิปมัน หรือลิปกลอสเท่านั้นนะคะ แค่แบบให้ออกเป็นแค่แบบโทนสีชมพูหรือโทนส้มๆแค่แบบเบาๆแบบดูแบบธรรมชาติค่ะ ถ้าเกิดเราทาลิปสีไปเนี่ย แต่พี่ก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงยุคโควิดแบบใส่แมสโรงเรียนแต่ไม่บางครั้งครูอาจจะแบบโอ๊ยลองถอดแมสซิลองอะไรซิอ่ะเจอลิปจบค่ะไปห้องปกครองอีกแล้วค่ะแล้วพี่ก็อยากจะแนะนำนะคะยุคนี้นะคะพี่ไม่อยากให้ทาลิปสีแดงๆข้างในนะคะเพราะว่ามันเป็นยุคที่เก่าแล้วพี่อยากจะแบบยุคนี้ยุคสมัยใหม่ต้องแบบแต่งหน้าไงให้ดูใสดู glow แต่งแบบไม่แต่งแต่งแบบให้ผู้ชายที่แบบอืมอุ้ย เธอคนนี้น่ารักจังเลยดูแบบ ใสๆอ่ะดูแบบวิดูหน้าธรรมชาติเลยอ่ะนี่เธอแต่งหรือเปล่าหรือเธอไม่ได้แต่งอะไรแบบนี้ <laughs> ก็จะแนะนำประมาณนี้นะคะหรือ ใช้กับตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิปกลอสค่ะตัวนี้ก็จะเป็น Merit Lip Oil นะคะ ซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ และเรื่องขนตานะคะที่จะย้ำว่าเรื่องขนตาค่ะในเมื่อเราใส่แมส ปิดหน้าปิดข้างล่างแล้วแต่ตาเราตาเราก็ต้องเป๊ะค่ะเราก็จะมาใช้ที่ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าจะปัดแค่แบบปัดให้แบบธรรมชาติที่สุดห้ามปัดขยี้นะคะ
ค่ะมาคาร่านะคะพี่ใช้ของ Maybelline นะคะ เราจะไม่ขยี้แบบนี้นะคะเราจะค่อยๆปัดขึ้นไปค่ะเพราะว่า Maybelline ตัวนี้นะคะแบบ จะหนามาก ก็จะพยายามปัดให้ขนตามันเรียงเส้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวเราไปใส่ชุดยูนิฟอร์มกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลุควันนี้ลุคแต่งหน้าไปยังไงไม่ให้ครูจับได้แต่งหน้าไปโรงเรียนที่แบบใสๆชอบกันบ้างไหมคะ พี่จะแนะนำน้องๆนะคะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วแล้วแบบเป็นยุคโควิดด้วยพี่อยากให้แบบแต่งหน้าใสๆแต่งยังไงแบบไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นนะคะอยากจะให้ใช้แบบครีมกันแดดทั่วไปหรือแบบใช้ครีมบำรุงอะไรก็ได้ที่แบบทำให้หน้าเราผ่องขึ้นใสขึ้นโดยที่แบบเราไม่ต้องใช้รองพื้นบางครั้งการที่เราใช้รองพื้นมันอาจจะทำให้หน้าเราเทาหรือเกิดเป็นคราบระหว่างวันหรือเลอะแมสติดแมสอะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็อยากจะแนะนำให้เราอะแต่งแบบใสๆที่แบบเอ้ยดูแบบธรรมชาติที่แบบคนมองแล้วแบบเอ้ยทำไมหน้าเธอดูดีจังทำไมหน้าเธอดูมีออร่าเฮ้ยเธอใช้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ พี่อยากจะแบบแนะนำให้เป็นแบบนี้มากกว่าค่ะพี่อยากจะให้น้องๆตั้งใจเรียน เพราะว่ายุคนี้มันเป็นการที่เราเรียนยากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางคนก็เรียนออนไลน์ที่แบบการเข้าถึงการศึกษามันทำให้ยากขึ้นแล้วมันไม่เข้าใจอะความที่เราจะเรียนกับครูเลยอะมันจะเข้าใจง่ายกว่าการที่เราเรียนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือผ่านหน้าจอโทรศัพท์อะไรแบบนี้เพราะว่า บางทีอาจจะเน็ตไม่ดีเน็ตกระตุกอ่ะเราพลาดไปแล้วค่ะว่า เมื่อกี้ครูเขาพูดอะไรแบบนี้พี่อยากจะให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆหรือทุกๆคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย